ถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะเมื่อบริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดหนึ่งในผู้นำด้านนวัตกรรมเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโควิด-19 นะคะด้วยนวัตกรรมวัคซีนได้จัดแคมเปญโซนนี้อุ่นใจปลอดภัยจากโควิด-19 เนื่องในสัปดาห์รณรงค์เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของโลกนะคะซึ่งตรงกับวันที่ 24-30 เมษายนของทุกปีเพื่อสร้างการตระหนักรู้ในเรื่องของการดูแลและป้องกันตนเองรวมไปถึงครอบครัวจากโรคโควิด-19 นะคะที่ยังคงมีผู้ได้รับผลกระทบอยู่จนถึงปัจจุบันโดยได้มีการจัดงานเปิดตัวแคมเปญดังกล่าวนะคะพร้อมอัปเดตสถานการณ์ปัจจุบันของโรคโควิด-19 ในประเทศไทยไปเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมาโดยได้รับเกียรติจากคุณมาร์คคาวนะคะผู้จัดการใหญ่บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัดและศาสตราจารย์แพทย์หญิงศศิโสภินนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคติดเชื้อจากโรงพยาบาลรามาธิบดีและอุปนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยมาร่วมให้ข้อมูลดังกล่าวอีกด้วยนั่นเองค่ะ
โอเคค่ะก็ในฐานะที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะคะแล้วก็เป็นคุณหมอโรคติดเชื้อนะคะก็อยากจะให้ทุกคนเน้นย้ำถึงความสำคัญของการป้องกันตัวเองจากโควิด -19 นะคะเนื่องจากว่าสถานการณ์มันก็อาจจะขึ้นๆลงๆนะคะแล้วก็มีการระบาดเป็นช่วงๆนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้อยู่แน่นอนถ้าเราทำได้ก็คือเช่นการเว้นระยะห่างเราก็ไม่ค่อยอยากทำละใส่แมสเมื่ออยากจะใส่นะคะล้างมือบ่อยๆอันนี้ก็ทำได้ก็ทำไปแล้วก็รวมถึงการที่ทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเช่นพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายอันนี้ก็เราก็ทำไปนะคะแต่ว่ามันก็อาจจะไม่เพียงพอในการที่เราจะห่างไกลจากโควิด -19 ได้นะเพราะนั้นก็คือ วัคซีนโควิด -19 ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งนะคะที่จะช่วยในการป้องกันแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกันของเราให้ปลอดภัยจากโควิด -19 นะคะแล้วก็แต่แน่นอนว่าทุกคนก็บอกว่าเอ๊ะวัคซีนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เหมาะสำหรับทุกคนละหรือเราก็ไม่ได้บังคับทุกคนแล้วก็มาฉีดนะเพราะฉะนั้นอยากให้เฉพาะกลุ่มเสี่ยงเนี่ยให้เห็นความสำคัญของวัคซีนโควิด -19 นะคะก็คือกลุ่ม 608 นะคะก็คืออายุ 60 ปีขึ้นไปนะคะ7โรคร่วมแล้วก็รวมถึงหญิงตั้งครรภ์นะเพราะว่ากลุ่มนี้มีข้อมูลแล้วว่าถ้าคุณเป็นโควิด -19 เนี่ยคุณก็อาจจะมีภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้อาจจะต้องนอนพยาบาลหรืออาจจะเสียชีวิตได้นะคะอันนี้ก็อยากให้ กลุ่มเสี่ยงเนี่ยให้เห็นความสำคัญเพิ่มเติมของตัววัคซีนโควิด -19 นะคะจริงๆแล้วทางกระทรวงเองก็มีการรายงานตอนนี้รายงานเป็นสัปดาห์แล้วนะคะก็สามารถเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงนะคะก็จะเป็นสัปดาห์อย่างที่บอกไปว่าตอนนี้แต่ว่าเคสตอนนี้เขาก็จะรายงานเฉพาะเคสที่รุนแรงหรือว่าเคสที่เข้าโรงพยาบาลเพราะว่าคนที่ ATK อยู่บ้านหรืออะไรนะเขาก็ไม่รู้ละจริงๆมันอาจจะมีโอ้โหเป็นหมื่นละมั้งตอนนี้นะคะก็แน่นอนสถานการณ์ก็คือช่วงสงกรานต์ก็เป็นช่วงที่เรากลับบ้านใช่ไหมรวมกันในหมู่เยอะเล่นน้ำใกล้ชิดก็แน่นอนก็คือ มันเป็นสถานการณ์ที่มันมีโอกาสที่มีความเสี่ยงต่อโควิด -19 อยู่แล้วนะคะเพราะนั้นก็คือ มันก็ขึ้นแหละตามที่คาดนะคะแต่ว่าถ้าเผื่อเราย้อนเวลากลับไปได้เช่น ก่อนเราไปกลับบ้านอย่างเงี้ยเราฉีดวัคซีนนะคะก็จะป้องกันไม่ให้เป็นโรคแล้วก็จะช่วยลดการแพร่เชื้อได้หรือเปล่านะคะแต่ว่าอย่างช่วงสงกรานต์เนี่ยแน่นอนคงไม่มีใครใส่แมสอะเล่นสงกรานต์เพราะฉะนั้นก็มันเป็นกิจกรรมที่มันมีความเสี่ยงอยู่แล้วสำหรับการที่จะเป็นโควิด-19 นะคะเพราะฉะนั้นก็คืออยากให้ติดตามสถานการณ์แล้วก็ป้องกันตัวเองนะคะแล้วก็ถ้าเราทำในสิ่งที่เราทำได้ก็ทำไปรวมถึงวัคซีนก็อาจจะเป็นเครื่องมือในการพิจารณานะคะในส่วนของเครื่องมือที่จะช่วยป้องกันโควิด-19 ได้ก็อย่างที่ทุกท่านทราบว่าตอนนี้โควิดก็เป็นยุคของโอมิครอนนะคะซึ่ง จากข้อมูลตอนนี้ก็คือยังไม่ได้มีความรุนแรงมากกว่าเดิมนะคะแต่ว่าในทั่วไปก็คือจะเหมือนไข้หวัดอย่างที่ทุกท่านทราบแต่ว่า ไม่ใช่เป็นไข้หวัดสำหรับทุกคนนะคะก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงซึ่งมีข้อมูลแล้วว่าถ้าคุณเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอายุโรคร่วมเนี่ยการที่คุณอาจจะไม่ได้เป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาคุณอาจจะมีความเสี่ยงที่ลงปอดปอดอักเสบหรือว่าจนกระทั่งถึงต้องเข้าโรงพยาบาลได้นะคะถ้าอย่างทุกคนเนี่ยคนอื่นๆเนี่ยบอกว่ามันเหมือนเป็นไข้หวัดธรรมดาไม่ต้องทำอะไรละอันนี้ก็คือจริงส่วนหนึ่งแต่มันไม่ได้จริงสำหรับทุกคนคือถ้าเราอายุน้อยอายุ 20-30 ทำงานบริษัทโรคร่วมไม่มีอันนี้จริงนะคะแต่ถ้าอายุ 70หัวใจก็มีเบาหวานก็มีอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ใช่เป็นแค่หวัดธรรมดานะเพราะฉะนั้นเขามีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคที่รุนแรงได้นะเพราะฉะนั้นคือกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษแล้วก็อาจจะต้องมีการป้องกันที่มากกว่าการที่เราทำอยู่แล้วเดิมก็คือเรื่องของวัคซีนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนึงคือเรื่องของการรักษานะคะเพราะบางทีประชาชนยังไม่รู้เลยว่าถ้าเราเป็นกลุ่มเสี่ยงโดยเฉพาะ608เนี่ยมันมียาต้านไวรัสนะ มันไม่ใช่ซื้อพาราซื้อยาแก้ไอมากินแค่นั้นเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วบางคนยังไม่ทราบเลยว่าผู้สูงอายุหรือคนที่มีโรคร่วมเนี่ยควรจะไปโรงพยาบาลเพื่อเข้าสู่ระบบการรักษาและมียาต้านไวรัสเดี๋ยวคุณหมอประเมินเองว่าให้ยาต้านไวรัสพอแล้วกลับบ้านได้หรือให้ยาต้านไวรัสต้องโรงพยาบาลนะคะคุณหมอก็จะประเมินว่าเหนื่อยไหมออกซิเจนต่ำไหมเอ็กซเรย์ปอดเป็นยังไงนะคะงั้นอย่างบางคนเนี่ยก็คืออาการเป็นไม่เยอะคุณก็รับยาต้านไวรัสกลับบ้านได้เพราะนั้นอยากเน้นย้ำเรื่องของการรักษาด้วยนะคะว่าถ้าคุณ60 ปีขึ้นไปมีโรคร่วม อยากให้เข้าสู่ระบบการรักษาที่โรงพยาบาลมากกว่าการไปซื้อยาบรรเทาอาการเพราะว่าคุณอาจจะเป็นโรคที่รุนแรงได้เพราะนั้น ให้ไปโรงพยาบาลแล้วก็รับยาต้านไวรัสจริงๆแล้วก็คือคนที่เป็นโควิด -19 แล้วอย่างที่ทุกท่านทราบคือเราจะมีภูมิระดับหนึ่งแต่ว่าภูมิที่เกิดจากโควิด -19 ที่ติดเชื้อเนี่ยมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะเมื่อเวลาผ่านไปภูมิก็จะลดลงนะคะอย่างเช่น3เดือน6เดือนก็จะลดลงแล้วนะคะน้องก็จะมีตัวเลขอยู่ก่อนนั้นเนี่ยก็จะแนะนำว่าถ้าใครเป็นโควิด -19 แล้วเนี่ยอย่างน้อย3เดือนขึ้นไปก็สามารถมารับวัคซีนโควิด -19 ได้เพราะว่าภูมิมันก็จะหายไปหมดละแต่ถ้าใครคิดว่าเอ๊ะเร็วไปโดยส่วนตัวหมอนะ6เดือนก็ยังพอไหวมันสัก6เดือนเราก็เข้ามารับวัคซีนได้นะเพราะว่าภูมิมันไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะคะค่ะก็จริงแล้วเนี่ยโควิดก็อาจจะมี2ด้าน2แบบนะคะแบบแรกก็คือใช่ส่วนหนึ่งก็คือมันเป็นโรคที่อาจจะไม่รุนแรงนะคะอันนี้ก็คือมันจะจริงสำหรับคนที่อายุน้อยไม่มีโรคร่วมนะคะก็อาจจะเหมือนไข้หวัดทั่วไปนะคะแต่ว่า มันจะไม่จริงแล้วก็อาจจะเกิดเป็นความรุนแรงได้สำหรับผู้สูงอายุแล้วก็คนที่มีโรคร่วมนะคะเพราะนั้นก็อยากจะฝากทั้งในส่วนของการป้องกันตัวเองนะคะที่เราทำอยู่แล้วก็ทำต่อล้างมือบ่อยๆใส่หน้ากากนะคะไม่ไปที่ที่แออัดเยอะๆนะคะรวมถึงวัคซีนก็จะเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะป้องกันโรคได้สำหรับกลุ่มเสี่ยงนะคะรวมถึงการรักษาด้วยนะคะงั้นถ้าเราอายุน้อยไม่มีโรคร่วมโอเคจะรักษาตามอาการก็ตามนั้นแต่ถ้าคุณมีโรคร่วมอายุเยอะอย่าให้เข้าสู่ระบบการรักษาไปที่โรงพยาบาลแล้วคุณหมอก็จะประเมินเพื่อจะได้ดูว่าจะต้องกินยาต้านไวรัสหรือเปล่า
สำหรับแคมเปญโซนนี้อุ่นใจปลอดภัยจากโควิด-19 นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage Pfizer Thailand และอย่าลืมมาร่วมดูแลสุขภาพและภูมิคุ้มกันของทุกคนไปพร้อมๆกันนะคะ